สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพีพัทยานะครับ วันนี้ผมมีเบื้องหลังนะฮะซึ่งว่าวันพรุ่งนี้โรงงานของ aura sport นะฮะซึ่งเป็นโรงสกรีนนะฮะจะมีงานทำบุญโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้แขกเหรื่อก็จะมาร่วมงานกันมากมายนะครับ ทุกสายเลย วันนี้ก็เราก็มีการเตรียมงานนะฮะวันนี้มีทั้งยี่ห้อดัง ๆ เลยนะฮะคาเดนซ่านะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเดฟโฟนะฮะซึ่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไงลองไปดูตามผมไปดูด้านในนะครับพรุ่งนี้จะมีซุ้ม ไม่ใช่รำวงชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นซุ้มลอดนะครับเก๋ไก๋ไปอีกอย่างนะครับ ตามผมมาครับนี่ในโรงงานนะครับภายในโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมีการตระเตรียมพื้นที่ในการจัดงานในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็แขกท่านผู้มีเกียรติเดินเข้ามาในงานก็จะ มีการให้ลงทะเบียนด้านหน้านี้นะครับคุณผู้ชมก็ตามผมมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะเป็นจุดลงทะเบียนของแขกผู้มีเกียรติซึ่งจะมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพิธีพระในช่วงเช้ามีเรื่องเพลนะฮะ ด้านในนี้ก็จะมีจุดลงทะเบียนจะมีหุ่นจะใส่เสื้อผ้าสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีช่วงบ่ายเสร็จจากงานส่งแล้วก็จะมีงานรื่นเริงนะครับร้องรำทำเพลงไปใครใครร้องเพลงเพลงนะครับ ยังไม่พอครับนบออร่ายังจัดสนามประลองความแม่นยำนะฮะเนี่ยนะฮะสนามเปตอง นะครับ มีไว้รองรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ ใครใครเล่นเปตองเชิญนะครับ พรุ่งนี้แน่นอนครับนะครับ มีให้ ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ ในช่อง aura sport Channel นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับ ผมพีพัทยารับหน้าที่เป็นพิธีกร บนเวทีนะครับ สวัสดีนะครับ จุกรู